สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้า สาวแพรคนโก้โซลิโยบ้านทา มีแต่โก้ไปข้างหน้า เงินสิใช้ก็บ่ค่อยมีหลายปานใดเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้นะ สาวแพรจะมาเล่าเรื่องราวดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ทุกท่านได้รับฟังรับชมนำไปนำกันเด้อจ้า ทุกคนคะ ใครบอกว่าคนไทยนิสัยดี ใครบอกว่าคนไทยนิสัยแย่ ใครบอกว่าคนไทยไร้น้ำใจ ทุกคน เป็นหยังสาวแพรคือต้องว่าแนวนั้นทุกคน ใครบอกว่าไม่อยากจะมาเป็นลูกจ้างหรือว่าใช้แรงงานให้คนไทยกดขี่ข่มเหงเนาะทุกคน ว่าคิดแต่อยากใช้เนาะทุกคน แบบว่าบ่มีคุณค่าหยัง เฮ็ดคือเฮาบ่มีคุณค่า เฮ็ดคือเฮาบ่มีประโยชน์อิหยังต่างๆ นานาทุกคน สาวแพรจะบอกว่า คิดผิดนะพ่อแม่พี่น้องนะคะ สาวแพรเนาะทุกคน อยากจะบอกว่าสาวแพรยังขออวยและก็ชื่นชมคนไทย พ่อแม่พี่น้องคนไทยเสมอนะทุกคนนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างพ่อแม่พี่น้องเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะ ได้ฮู้ได้เห็นกันไปแล้วว่าสาวแพรเนาะ ได้อัดคลิปเนาะทุกคน เกี่ยวกับการทำงานเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับไปหั้นไปนี่ หรือว่าเกี่ยวกับคนที่ว่าตกงาน หางานอิหยังต่างๆ นานานะทุกคน แต่ว่าผลที่ได้รับนะทุกคน ส่วนหลายก็จะไปในทางบวก หรือว่าไปในทางที่ดี ทางบวกทางที่ดีแนวใดพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่างเช่น ก็จะมีคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ ถามว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นฮู้ว่าเศรษฐกิจและสถานการณ์บ้านเมืองของทางพี่น้องทางลาวเฮาทุกคนมันเป็นจั่งใด คือมันหนักหน่วงนะทุกคน หนักหน่วงมากเลยแหละ หนักหน่วงแฮงนะทุกคน หนักหน่วงหลาย บอกเลยว่าหนักหน่วงแฮงนะ คิดเบิ่ง ยกเช่นตัวอย่างทุกคน น้องของสาวแพรนะ จากที่เฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งลาวเนาะ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในตัวเมืองนะทุกคน อยู่แถวเวียงจันทน์เนาะ เงินเดือนนะทุกคน 3 ล้านปลาย 3 ล้านกีบนะทุกคน เงินเดือนตั้ง 3 ล้านกีบ จะ 4 ล้านทุกคน 3 ล้านกว่า เพิ่นยังบอกเลยว่า โอ้ย เอื้อยเอ้ย บ่ไหว เฮาบ่ไหวล่ะ อยากไปไทยเด้ อยากไปกรุงเทพฯ เด้ อยากไปหางานเฮ็ดอยู่ประเทศไทยเด้ เพิ่นว่า ของกะแพง เงินเดือนกะถูก เพิ่นว่า บ่ไหว เพิ่นว่า แต่ก่อนเนาะ เพิ่นได้เดือนละเท่าใดพ่อแม่พี่น้อง เดือนละ 2 ล้านกว่า เพิ่นยังบอกว่าพอใช้เนาะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นหั้น 1,000 บาทเท่ากับ 250,000 กีบเนาะ ปัจจุบันนี้คือ 1,000 บาท แลกได้ 560,000 กีบ อีพ่ออีแม่เอ้ย ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มา <laughs> พ่อสาวแพรอายุ 60 กว่านะทุกคน เพิ่นยังบอกว่าบ่เคยเห็น เป็นครั้งแรกในชีวิต เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เนาะทุกคน คือมันจะหนักหน่วงมากนะทุกคน อันนี้คือข้อมูลคร่าวๆนะพ่อแม่พี่น้อง แต่ประเด็นหลักที่สาวแพรจะมาเว้าในนี้เนาะ คือคนไทยทุกคน อยากจะบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณคนไทย ขอบคุณในน้ำใจเนาะทุกคน เป็นหยังคือต้องใช้คำว่าขอบคุณนะ เพิ่นดีขนาดทุกคนนะ พ่อแม่พี่น้องคนไทยที่มาคอมเมนต์ให้เนาะ และก็สิ่งสำคัญไปมากกว่านั้นทุกคน เพิ่นก็แอดเฟซแอดไลน์สาวแพรมาเนาะทุกคน เพิ่นก็จะมาแชทมาหาสาวแพรเนาะทุกคน บ่ว่าจะเป็นทางเฟซเนาะ เฟซแพรวาคนโก้เนาะทุกคน และก็จะมีเฟซบุ๊กเนาะ แพรวาคนโก้ทุกคน เพิ่นก็จะมาแอดหา และเพิ่นก็จะทักแชทมาว่า เออ สาวแพร ข้อยเป็น FC เจ้าเด้อ พอดีว่าข้อยเบิ่งคลิปอิหยังต่างๆนะทุกคน ข้อยมีงานอยู่บ่อนหั้นบ่อนนี้ เจ้าสนใจบ่ เจ้าลองแนะนำ โทรไปสอบถามโน่นนี่นั่น ทุกคน ก็สิมี และบางท่านเพิ่นก็จะโทรมาหาสาวแพร แชทมาหาสาวแพรว่า เออ มีงานร้านอาหารเด้อ มีงานขายกับข้าวเด้อ มีงานโรงงานเด้อ จั่งซั้นซี้ คือแบบทุกคน คือแบบ <laughs> คือมันตื่นเต้นนะทุกคน คือมันดีใจจนเว้าอิหยังบ่ได้ทุกคน จนบอกบ่ถูกเลย สาวแพรแบบ เฮ้ย สาวแพรแบบ สาวแพรเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้เลยเหรอ อิหยังประมาณนี้ คือมันดีใจอะพ่อแม่พี่น้อง บ่คิดว่าสิ่งที่สาวแพรเฮ็ด หรือว่าเรื่องราวที่สาวแพรเล่าเนาะทุกคน มันจะเกิดผลดี มันจะเกิดประโยชน์เนาะ และก็ซ่อยให้คนที่แบบว่าเพิ่นตกตะกำลำบากนะทุกคน ที่อยากจะมาหาเงิน อยากจะมาเฮ็ดเวียกเนาะ เพราะว่าข้าวของเครื่องใช้อยู่ทางบ้านนะ มันแพงแฮงทุกคน แพงแบบหลาย แพงแบบหนักหน่วงเลยนะ แพงแบบสุดๆเลย แพงแบบ โอ้โห สาวแพรเลยรู้สึกดีนะทุกคน นี่ก็ถือเป็นสะพานบุญเนาะ สะพานบุญอีกสะพานหนึ่งนะทุกคนที่เฮาได้ซ่อยเนาะ ถึงเฮาสิบ่ได้ซ่อยหลายทุกคน แต่สาวแพรอยากจะบอกว่า สาวแพรขอเป็นสื่อเนาะ ตรงจุดๆนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอบคุณเนาะ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอบใจที่พ่อแม่พี่น้องคนลาวเนาะ ที่เพิ่นไว้วางใจ แชทมาหาสาวแพร มาสอบถามนะทุกคน ให้สาวแพรหาให้ และสิ่งสำคัญไปกว่านั้นนะทุกคน สาวแพรต้องขอบคุณ FC เนาะ ຂອງສາວແພ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄົນໄທທີ່ເພິ່ນໃຫ້ຄວາມແບບວ່າເມດຕາກະລຸນາປານີເນາະ ແລະກໍສົງສານນະທຸກຄົນ ເຫັນອົກເຫັນໃຈເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປະຊາຊົນຄົນລາວນະທຸກຄົນ. ຄືແບບ ຄືມັນດີໃຈນະທຸກຄົນ ດີໃຈແຮງຂະໜາດເນາະ. ນີ້ກໍເປັນເລື່ອງລາວດີໆເນາະ ທີ່ສາວແພຢາກຈະເລົ່ານະທຸກຄົນ. ກ່ອນນັ້ນນະທຸກຄົນ ຄືແບບມັນຮູ້ສຶກດີມາກໆເລີຍ. ສາວແພບໍ່ຄິດນະທຸກຄົນວ່າສິ່ງທີ່ສາວແພເວົ້າໄປຫັ້ນເພິ່ນຈະສົນໃຈນະທຸກຄົນ ແລະສາວແພບໍ່ເຄີຍຄິດເລີຍວ່າສາວແພຈະມາເຖິງຈຸດນີ້ ຕົງທີ່ຈຸດນີ້ຄືແນວໃດ ຈຸດຕົງທີ່ແບບວ່າສາວແພສາມາດຊ່ອຍຄົນອື່ນໄດ້ນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າມີໂອກາດທີ່ຈະໄດ້ຊ່ອຍເຫຼືອຄົນອື່ນນະທຸກຄົນ. ແຕ່ອັນນີ້ຄືແບບມັນໄດ້ຊ່ອຍເຫຼືອທຸກຄົນ ຄືມັນດີໃຈເນາະ. ກະສາທຸເດີເນາະ ສາທຸອະນຸໂມທະນາບຸນນຳກັນທຸກຄົນ. ຄືວ່າເພິ່ນໄດ້ນະທຸກຄົນ ເພິ່ນໄດ້ແລ້ວເພິ່ນດີໃຈມາກເລີຍ. ເພິ່ນກໍບອກວ່າ ໂອ້ຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີສາວແພເນາະ ຂອບໃຈເຈົ້າອີ່ຫຼີເດີເນາະ ຂ້ອຍຫັ້ນບໍ່ມີງານເຮັດຫຍັງຕ່າງໆນານາທຸກຄົນ. ຄືແບບຜົນກະທົບ ບໍ່ໄດ້ຮັບຜົນກະທົບດ້ວຍຕົນເອງ ແຕ່ເຮົາຈະເຂົ້າໃຈຄວາມຮູ້ສຶກທຸກຄົນ. ຢ່າງເຊັ່ນເນາະ ຍົກຕົວຢ່າງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຍົກຕົວຢ່າງຄືຕອນຈາກງານນະທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ໄດ້ເຮັດງານ ຄືມັນຮູ້ສຶກໃຈວິວນະທຸກຄົນ ໃຈແບບວາບໆໆໆເລີຍ ແບບໃຈຕົກໄປຢູ່ໃນກະຕົມເລີຍ. ແຕ່ພໍເຮົາມີງານນະທຸກຄົນ ຄືຫົວໃຈມັນຈະເໝືອນກັບວ່າມັນກັບມາມີຊີວິດຊີວາ ມັນກັບມາມີພະລັງເນາະທຸກຄົນ ໃນການແບບວ່າຈະສູ້ຊີວິດຕໍ່ໄປນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຄືເລື່ອງລາວດີໆທີ່ສາວແພຢາກຈະມາເລົ່າ ຢາກຈະມາຂໍຊີ້ແຈງທຸກຄົນ ທັງເບິດທັງມວນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນທີ່ຈະຈົບຄລິບເນາະ ສາວແພຢາກຈະບອກວ່າ ງານຢູ່ໃສກໍແລ້ວແຕ່ທຸກຄົນ ມັນຍ່ອມມີເມື່ອຍ ແລະສິ່ງສຳຄັນທີ່ສຸດ ຢ່າລືມຮັກສາໂອກາດທີ່ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄົນໄທເນາະ ໄດ້ມອບໃຫ້ເຮົານະທຸກຄົນ. ສິ່ງທີ່ເຮົາຕ້ອງເຮັດຄື ໜຶ່ງ ຂະຫຍັນອົດທົນ ແລະສິ່ງສຳຄັນທີ່ສຸດນະທຸກຄົນ ມາກກວ່ານັ້ນກໍຄືຄວາມຊື່ສັດສຸດຈະລິດເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາຕ້ອງຊື່ສັດເນາະທຸກຄົນ. ຄົນອື່ນອາດຈະບໍ່ເຫັນ ເຂົາອາດຈະຄິດລະແວງ. ປັດຈຸບັນນະທຸກຄົນ ຢ່າງມີຄຸນຄ່າເບິດເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ເຮົາຕ້ອງຮູ້ສະເໝີວ່າມັນເປັນເລື່ອງທຳມະດາ ເພາະວ່າຂອງເພິ່ນມີຄຸນຄ່າ ມີລາຄາ ແລະອີກຢ່າງໜຶ່ງ ເຮົາກໍເປັນຄົນອື່ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຮົາເປັນແຄ່ຜູ້ອາໄສ ເຮົາເປັນແຄ່ແຮງງານທີ່ຈະມາຊ່ອຍເພິ່ນທຳງານທຳການເນາະທຸກຄົນ. ເພິ່ນກໍຕ້ອງແບບວ່າຫວາດລະແວງເຊັ່ນກັນ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ແມ່ນລູກຫຼານ ເຮົາບໍ່ແມ່ນຄົນໃນຄອບຄົວເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຄືມັນເປັນເລື່ອງທຳມະດາເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ຕ້ອງເສຍໃຈ. ສິ່ງທີ່ເຮົາຕ້ອງເຮັດໃຫ້ມັນດີທີ່ສຸດ ຄືເຮົາຕ້ອງຊື່ສັດ ແລະກະເຊື່ອໝັ້ນໃນຄຸນງາມຄວາມດີ ແລະເຮົາກໍຄິດສະເໝີວ່າ ຕໍ່ໃຫ້ເພິ່ນຊິຄິດຈັ່ງໃດກໍຊ່າງ ແຕ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ຄິດແນວນັ້ນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມີເຈດຕະນາແບບທີ່ເພິ່ນຄິດ. ສັກວັນໜຶ່ງທຸກຄົນ ຄວາມດີຈະຕອບສະໜອງເຮົາເອງນະທຸກຄົນ. ຄວາມດີທີ່ເຮົາຄິດ ຈິດທີ່ດີ ຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ດີເນາະ ຈິດຂອງເຮົາທີ່ມັນດີ ສຳຜັດໄດ້ທຸກຄົນ ມັນຈະສຳຜັດອອກມາໄດ້ເລີຍແຫຼະ ມັນຈະບົ່ງບອກເລີຍນະທຸກຄົນວ່າ ສັກວັນໜຶ່ງມັນກໍຈະ บังเกิดเนาะ เป็นผลที่ดีให้เฮาเองนะทุกคนเนาะ นี่ก็คือเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่สาวแพรอยากจะฝากไว้ทุกคน เพราะว่าเป็นหยังสาวแพรคือสามารถเว้าได้ เพราะว่าสาวแพรคิดเสมอว่า ทุกคนต้องมีสิทธิ์ระแวงนะทุกคน ทุกคนต้องมีสิทธิ์แบบว่าระแวงเป็นเรื่องปกติเนาะทุกคน และความดีก็จะส่งเสริมเฮา โอเค พ่อแม่พี่น้องนะคะ สาวแพรต้องขออนุญาตจบคลิปแค่เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เว้าหลายยายห่าง ยิ่งเว้าไปสาวแพรก็ยิ่งจะเพี้ยนนะทุกคน คำเดิมๆ ซ้ำๆ ภาษีว่าอีก เพราะว่าสาวแพรแบบพอเว้าเรื่องคุณงามความดีแล้วมันตื้นตันทุกคน มันอยากเว้าแล้วเว้าอีกนะคะทุกคน ก่อนจะจบคลิปสาวแพรก็ต้องขอขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องคนไทยที่เพิ่นให้โอกาสเด้อ เรื่องงานเรื่องการนะทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวแพรนำเด้อ